สวัสดีครับชาวเซอร์ไนทุกท่านนะก็แน่นอนคลิปนี้ก็เป็นคลิปตีปราสาทนะหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปแล้วก็ลงไปช้าไปหน่อยถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกม Seven Knights หรือเกมอื่นอีกมากมายผมขอแนะนำร้าน TGS เติมเกมช็อปสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเติมไวมากๆตลอด 24 ชั่วโมงมีให้ทักได้หลายทางทั้ง LINE Facebook แล้วก็หน้าเว็บแล้วถ้าเกิดทัก LINE หรือ Facebook เนี่ยก็อย่าลืมแจ้งชื่อผมได้เผื่อจะมีโปรโมชั่นดีๆให้แล้วก็เขามีโปรโมชั่นรายเดือนด้วยลองเข้าไปดูก่อนได้ครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่ TGS เติมเกมช็อปเท่านั้น แต่ไม่เป็นไร คลิปนี้เป็นตีปราสาทในส่วนของปราสาทวันลูดี้เนาะเป็นใช้ปราสาทเวทละใช่ไหมเป็นตัวเวทของผมเนี่ยตีไปล่าสุดเนี่ยได้ประมาณนี้นะ ก็จริงๆตีได้เยอะกว่านี้แหละแต่ว่าขัด มันติดปัญหาตรงที่ของผมเนี่ยมันตายก่อนไว้ทุกคน เดี๋ยวพาไปดูอาการแล้วกันนะแต่ลองสลับตำแหน่งมั่วๆแล้วกัน แล้วก็ออเดอร์ skill ประมาณนี้นะผมก็ให้ขึ้นให้เหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะมีแบบน้อยหน่อยเพราะว่าปราสาทเนี้ยสำหรับผมผมว่ามันก็ตีได้แค่ประมาณนี้แหละหมายถึงว่าไม่ได้มีรูปแบบอะไรเยอะกว่านี้นะ โอเคไปกัน เดี๋ยวเรื่องของเขิงเนี่ยผมค่อยเปิดให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะแน่นอนว่าอย่างแรกเนี่ยผมเปิดมาเป็น skill บนของไอ้นี่อยู่แล้วนะ ปึ้งเห็นปะมันก็ตบตายซึ่งมันตบตายหนึ่งตัวอยู่แล้วนะต่อให้ไม่ติดจุดอ่อนแบบเมื่อกี้ แล้วก็เป็นร่างลูลี่ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเปิดอย่างนี้ตลอดนะ แล้วก็ตามมาด้วย buff ของบิสกิตเนาะ เพราะว่า buff บิสกิตเนี่ยมันอยู่ได้นานสุดนะแล้วก็ปราสาทเนี้ยมันจะคล้ายๆกับในส่วนของปราสาทของสไปซ์นะก็คือเดี๋ยวมันจะต้องใช้ skill แล้วเราก็ต้องลบ buff มัน แล้วก็ปราสาทสไปซ์เนี่ยจริงๆมีคนแนะนำผมมาเพิ่มด้วยนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตอน wave แบบ wave หลังๆแล้วอะครับ สามารถที่จะใช้ skill ของไอ้นี่ได้นะ สามารถที่จะใช้ skill ของ ชื่อว่าอะไรนะสไปซ์ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ใช้ skill ของคายเพื่อที่จะลบ buff ได้แทนในส่วนของ skill บนของไอเนี้ยของบิสกิตผมก็เออว่ะจริง เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมานั่งทำนะแทนแล้วกันแต่รอบนี้แบบนี้ไปก่อนโอเค แล้วก็อันนี้จริงๆถ้าเกิดลีน่าผมเป็น C6 อ่ะมันจะตีได้เยอะกว่านี้อีกเยอะแบบเยอะจริงๆนะ เพราะว่ามันจะไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนี้แล้วเนี่ยอันนี้คือยิงไปเสร็จปุ๊บเห็นปะข้างหลังมาโดน 50,000 ข้างหน้าโดน 70,000 อ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแบบ ข้างหน้ามันเป็นลีน่ามันเป็น C6 อ่ะมันก็จะแบบเจาะเกาะทั้งหน้าทั้งหลังเลยโดน 70,000 ทั้งหมดเลยนะก็คือแรงกว่านี้อีกแบบ เป็นกระบุงอ่ะ โอเค ระหว่างพูดพร่ำทำเพลงผมก็ใส่ skill ไปเยอะละแล้วก็ตบไป อันเนี้ยผมจะบอกว่า เรื่องของว่า skill heal กับ skill เปิดโล่เนี่ยมันต้องใช้เมื่อไหร่เนี่ยต้องไปกะเอาเองนะเพราะว่า มันอยู่ที่ว่าบ้านของคุณนะอึดแค่ไหนเนาะถ้าเกิดบ้านของคุณมันตัวมันบางอ่ะมันก็อาจจะต้อง heal เร็วกว่านี้หรือว่าช้ากว่านี้อะนะ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปกะกันเอาเอง อันนี้เป็นเรื่องที่ผมช่วยไม่ได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นใน setting skill ของผมเนี่ยก็จะไม่ได้ใส่เอาไว้ให้ว่าต้อง heal ประมาณ skill ที่เท่าไหร่นะ เพราะว่าแต่ละคนก็อึดไม่เท่ากันเนาะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยผมจะ run buff แบบให้มันครบๆไปเลย ไม่รู้ว่าผม run buff เยอะเกินไปหรือเปล่ามันสาเหตุที่ทำให้ผมตีได้น้อยหรือเปล่าแต่ผมก็จะ run buff แบบเนี้ยหมายถึงแบบก็ buff บิสกิต buff ของมีโฮแล้วก็ buff ข้างบนของลีน่าแล้วค่อยไปแบบ ยิงในส่วนของลูลี่2 skill อะไรเงี้ยนะสำหรับใครที่ buff น้อยกว่านี้แล้วได้เยอะกว่านี้ก็ลองมาแชร์กันได้นะทางได้ใต้คอมเมนต์อีกเช่นเคย อันนี้น่าจะไม่ได้ใส่ลูลี่ล่างมั้งน่าจะต้องไปใส่ในส่วนของไอ้นี่ก่อน บิสกิตก่อนคิดว่านะเพราะว่ามันน่าจะยกโล่ละ โอเคแล้วก็ wave นี้หวังว่ามีโฮผมจะไม่ตายแค่นั้น เพราะว่ามีโฮผมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนพี่ดีตีแล้วถ้าเกิดมันติด cri ไอ้ skill จิ้มเนี่ยมันคือระเบิดเลยนะทีเดียว ประมาณนั้น โอเคได้ damage มาเยอะอยู่ อันนี้หวังว่าแค่ไม่ตายอะนะ ก็น่าจะได้เยอะละ โอเคเราก็จะยกโล่เลยแล้วกันถ้างั้นถ้าเกิดหวังแค่นั้นน่ะนะ โอเค อันนี้ก็ หวังว่าจะได้ใช้อีกสัก skill หนึ่ง ซึ่งน่าจะได้ใช้อยู่นะโอเค ไม่ได้ใช้ว่ะทุกคน เนี่ยอันนี้คือ ข้อเสียเลยก็คือผมไม่ได้ใช้อีก skill ถ้าเกิดผมได้ใช้อีก skill หนึ่งเนี่ยมันก็จะเก็บหมด แล้วก็ได้เยอะกว่านี้เนาะเพราะว่ามันจะได้ตัวละเท่าไหร่นะ70,000 70,000แล้วก็ตามมาด้วยไอ้นี่ใช่ไหม มันก็คือได้ขึ้นล้านกว่าๆอันเนี้ยมันเป็นหลักก็คือมันเป็นปัญหาของ turn order ตอนแรกสุดอะนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูสักทีหนึ่งแล้วกันว่าปัญหามันคือเกิดตรงไหนเนาะสำหรับใครที่สามารถเอามาแก้ได้ก็คือเกิดตรงเนี้ยถ้าเกิดสมมติด่านเนี้ยมีโฮผมมันตบแล้วมันตายอย่างน้อย2ตัวมันจะมี turn เพิ่มให้ผมได้อีก turn หนึ่งแล้วจะใส่ skill เพิ่มได้อีก skill หนึ่งเนาะ อันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่จะได้เยอะกว่านั้น หรือยังไงรอบนี้ เราลอง หาอะไรที่มันเร็วขึ้นไหม เช่น ใส่ skill buff มีโฮให้มันช้าหน่อยหมายถึงว่า เราเป็นแบบนี้ก่อนใช่ป่ะแล้วเราสลับฟันปลาไหมทุกคน แบบเราไปยิงก่อน แล้วเราค่อย buff ของมิโฮ มันจะได้เยอะขึ้นไหม เอาเป็นว่ารอบนี้ก็เป็นเหมือนกับรอบ test ในระดับหนึ่งนะ ก็ดูไว้แล้วกันครับ เอ๊ะหรือว่าไม่ buff อันนี้แล้ว buff ล่างของมิโฮมันจะแรงกว่า อันนี้ไม่แน่ใจไม่เคยลองเหมือนกันว่ะทุกคนอันนี้ damage หายไปเท่าไหร่หายไประดับหนึ่งอยู่ แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้ เอากดไม่ติด เกมเสียงกดมาแล้วด้วยนะเสียงกดดังแกลกเลยแต่ว่ามันไม่ยอมออกให้ สบายแล้วทุกคนถ้าแบบนั้น เสียใจเลยแบบนี้ ไม่เป็นไรนะถือว่ายังพอใช้ได้อยู่ ได้28,000 28,000อยู่เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวต้องใส่เป็นบนบิสกิตเหมือนเดิมเนาะ ฮึบ บึ้มไปซะ แล้วเราก็น่าจะใส่บนมิโฮะแล้วก็ตามมาด้วยบนของไอ้นี่ปะ บนของลูลี่ เฮ้ยใส่ทันไหมซันทันอยู่ถ้าทันแบบนี้คือสวยเลย อุ้ย ใส่ skill แบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน แต่เราอาจจะแย่นิดหน่อยตรงที่เราไม่มีฮิวแล้วนั่นแหละ ผมไม่เป็นไรมั้ง อันนี้คือต้องหวังว่าลูลี่ผมจะไม่ตายไปก่อนนะ ถ้าอย่างนี้ผมจะขอโฟกัสไปที่ skill ของลูลี่เลยแล้วกันกดไม่ติดอีกแล้วอันนี้เมื่อกี้ผมกดไม่โดนเองนะอันนี้ผิดที่ผมเอง มันก็จะแอบตีได้น้อยนิดนึงหรือเปล่า ถ้าแบบนี้ผม buff ของมีโฮก่อนก็ได้หมายถึงว่าไป ให้มันได้รับ buff เวทเบาบางก่อนแล้วค่อยซัดก็ได้ ไม่ต่างกันละถ้าแบบนี้ รอบนี้มันจะได้น้อยเพราะว่าผมกดผิดบ่อยนะ ไม่งั้น damage เยอะกว่านี้อีกตั้งเยอะ เอาแต่เหมือนจะขึ้นล้านอยู่อะทุกคนเอ้า นี่คือเป็น loop ที่ดีมากจนถึงขั้นแบบ ต่อให้กดผิดแบบนั้นก็ยังขึ้นล้านนะ โอเค อันนี้ถือว่าดีขึ้นเยอะ โอเคงั้นก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน setting skill อันเนี้ยลงไปให้ดูด้วยว่า setting skill ผม skill เป็นยังไงบ้างเนาะโอเค ประมาณนั้นนะสำหรับวันปราสาทเวทเดี๋ยวมาเปิดของให้ดูหน่อยดีกว่า ตัวเนี่ยมันอาจจะดูเหมือน C เยอะหน่อยนึงนะแต่ว่าผมก็พยายามที่จะทำให้ C มันน้อยที่สุดแล้วล่ะหมายถึงว่าเอ้ยมันหมายถึงยังไงครับหมายถึงว่าอย่างลีน่าของผมเนี่ยคือจริงๆแล้วมัน C6 ได้เลยนะแต่เดี๋ยวผมค่อยไปทำนอกรอบให้มัน C6 โอเคไหมวันนี้ผมขอใช้เป็น C5 ไปก่อนมันจะได้ดูไม่เวอร์มากเพราะว่า damage ของลีน่า C5 กับ damage ของลีน่า C6 เนี่ยมันต่างกันเยอะมากเนาะเพราะว่า skill เนี้ยของลีน่าเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก skill ที่เป็นเจาะแค่แถวหน้าเนี่ยกลายเป็น skill หมู่เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีลีน่า C6 เนี่ยวันปราสาทก็จะทำได้เยอะขึ้นเยอะซึ่งเดี๋ยวผมก็ค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะว่าผมตีได้ประมาณเท่าไหร่เป็นอาจจะเป็นคลิปรวมๆเลยแบบ7วันผมตีได้ประมาณไหนบ้างมานานๆทีอัปเดตให้1ทีอะไรเงี้ยว่าทีมผมไปถึงไหนแล้วใช้ทีมอะไรบ้าง มาของบิสกิตตอนนี้ของผมเนี่ยไม่ใช่ของ Critical แล้วนะก็เป็นถึกหมดเลยเพราะว่าผมเอาไปเล่น ในส่วนของหอคอยทดสอบตนมาเนาะก็สำหรับใครที่อยากดูเนี่ยก็มาดูในทางด้านของไลฟ์ได้เลยเป็นไลฟ์ย้อนหลังเนาะหรือถ้าเกิดใครอยากดูเป็นคลิปผมเดี๋ยวผมจัดเป็นคลิปมาให้แล้วกัน ก็ต่อมาก็คือมีโฮเนาะมีโฮผมเนี่ยแน่นอนว่าเป็น critical 99 นะแล้วก็ตามมาด้วยแหวน 3%แล้วก็มี crit damage นิดหน่อยมีจุดอ่อนนิดหน่อยเนาะก็หวังว่าตอนตีคิดแรกเนี่ยหวังมันจะติดให้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งแต่มันก็ไม่ติดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรได้ damage ประมาณ1ล้านอยู่ดีก็ถือว่าโอเค ต่อมาก็คืออีวานอีวานของผมเนี่ยไม่มีแหวนนะแล้วก็ใส่เป็นเซตพลังป้องกันพลังป้องกันหมดเลย off มั่วๆมาเลยนะแล้วก็อัปเกรดหมดทุก skill แล้วต่อมาด้วยลูลี่ของผมเนี่ยมันจะได้เปรียบทุกคนหน่อยตรงที่มันเป็น C4 เนาะมันก็จะได้ส่วนของจุดอ่อนมา 20% ก็คือจุดอ่อนเนี่ยมันจะบวก 29 จากการที่มันเป็น C2 แล้วก็บวก 20% จากการที่มัน C4 มันก็จะบวกกับบิสกิตแล้วก็เป็นจุดอ่อน100เลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องใส่จุดอ่อนเลยแม้แต่ชิ้นเดียวก็ไปลงในส่วนของ Critical แล้วก็ Crit Damage ได้หมดเลยแน่นอนว่าของผมก็เป็น off เป็น Critical 1 แล้วก็ Crit Damage 1นะแล้วก็เป็นพลังโจมตีพลังโจมตีแล้วก็แหวนเป็นแหวนตีบอสความเสียหายเนี่ยก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 2% เนาะ ประมาณนั้นนะ skill แน่นอนว่ายังไม่ได้อัพถ้าเกิดอัพเนี่ยมันก็จะแรงกว่านี้ได้อีก แต่ว่าผมจะบอกว่าสัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยเป็นยอนจีนะยอนจีเนี่ยมันจะบวกพลังโจมตีเวท 17% เนาะใครที่ไม่มียอนจีเนี่ยก็สามารถใส่เป็นตัวอื่นได้นะแม้ว่าจะเป็นเฟิงน้อยผมลองมาแล้วก็คือระหว่างเฟิงน้อยกับยอนจีเนี่ยสองตัวเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นยอนจี C0 ไม่ใช่ C0 สิยอนจี4ดาวแบบเนี้ยกับเฟิงน้อย5ดาวแบบเนี้ยเอ้ยไม่ใช่5ดาวนี่หว่าเฟิงน้อยตัวนี้มัน6ดาวแล้วเฟิงน้อย6ดาวที่เป็นบวก crit damage 25% แล้วก็บวกพลังโจมตีอย่างน้อย 5% เนี่ยอันเนี้ย damage แทบจะเท่ากันเลยแทบจะเท่ากันแบบเท่ากันมากๆต่างกันแค่หลักร้อยอ่ะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใส่เป็นเฟิงน้อยก็ได้หรือว่าจะใส่เป็น2ส่วนของโน้ตก็ได้ถ้าเกิดของคุณเป็นโน้ตแบบ6ดาวแล้วทำศักยภาพแล้วมันจะแรงกว่ายอนจิ4ดาวอยู่นิดนึงนะ โอเคประมาณนั้นครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมตอนนี้ฝั่งเราเนี่ยมีในส่วนของการไลฟ์อย่างเป็นประจำแล้วในวันจันทร์และวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะเพราะฉะนั้นก็มาเจอกันอีกทีในวันที่ผมลงคลิปหรือว่าในส่วนของไลฟ์ครับโอเคบ๊ายบายครับตึงตึงดึง